ชนข่าวช่วงหน้ากลับมามันมีประเด็นอันหนึ่งเขาเป็นดารานักแสดงใช่ไหมน้องตินาสาวหล่อปรากฏว่าเรื่องนี้ที่มันกลายเป็นดราม่าเยอะมากเพราะน้องไปขับรถชนคนแล้วปรากฏว่าตอนนั้นเนี่ยน้องก็ยังไม่ปรากฏตัวออกมาจนกระทั่งมีพวกเขาเรียกเพจบันเทิงบอกว่ามีดาราตัวย่อขับรถชนคนแล้วหายไปเลยน้องก็เลยเพิ่งมาชี้แจงสังคมบอกเอ้าทำไมคุณเพิ่งมาชี้แจงอ่ะแล้ววงจรปิดเนี่ยคนที่โดนชนอาการโคม่าเลยนะฮะเดี๋ยวกลับมาเกิดอะไรขึ้นเรื่องนี้ครับ
อยากได้ผิวหน้าสวยไม่จำเป็นต้องเลือก ทั้งดูอิ่มฟูฉ่ำน้ำและใสเด้งสัมผัสได้ ใหม่ Nivea Extra Bright C and Hya Serum ผสานพลังวิตามินซีเข้มข้น 500 เท่า พร้อมไฮยาลูรอน 3 ขนาด ผิวดูใสเด้ง สัมผัสได้ใน 3 วัน ใหม่จากนีเวีย
โค้กลุ้นซ่ากับ K-POP ลุ้นรางวัลใหญ่แพ็กเกจ K-POP ทัวร์และรางวัลอื่นรวมกว่า 35 ล้านบาทเพียงซื้อโค้กแฟนต้าสไปรท์ฝาเหลืองหรือโค้กกระป๋องสแกน QR Code กรอกรหัสใต้ฝาหรือใต้ห่วงลุ้นเลย วันนี้ถึง 15 มิถุนายนนี้
โอ๊ยพี่ไปไปส่งโรงพยาบาลแล้วแล้วเราจะหาเงินมาจากที่ไหน
พี่บัตรติดล้อ
โอเควัน
ซ้อมพร้อมรับเหตุฉุกเฉิน
เงินติดล้อ
ให้บัตรติดล้อเป่าเงิน 24 ชั่วโมงไม่กดใช้ไม่เสียดอก
พัฒนาไม่หยุดให้ดีถึงดีที่สุดเพื่อคุณ Mitsubishi Electric
กาแฟสำเร็จรูปเขาช่องจากเมล็ดกาแฟไทยคุณภาพผ่านกระบวนการ Aroma Recovery ตามแบบฉบับเขาช่องเขาช่องรสแท้กาแฟไทยความภูมิใจที่เป็นหนึ่งเดียวกันขอแนะนำสูตรเอสเปรสโซ่ roast สายเข้มต้องลองนะคะ
รู้ไหมวิตามินซีที่ใช้สลายได้ในแสงแดดลองนีเวซัน C&E วิตามินซีเข้มข้นผิวดูใสขั้นสุดซึมไว double lock วิตามินพร้อมสู้แดดต้องนีเวียกันแดด C&E
ใช้ชีวิตให้สนุกเติมความสุขไปด้วยกัน
ดื่มแลคตาซอย125หิวอีกและดื่มแลคตาซอยดื่มอร่อยเต็มเต็ม
ใช้ชีวิตให้สนุกเติมความสุขไปด้วยกันดื่มนมถั่วเหลืองดื่มแลคตาซอย
ทีเด็ดเปิดพิสดารง่ายๆที่บ้านลองดูครับ
น้ำปลาร้าตำนัวลุยเลยนะคะ
อ่ะชิม ชิมอีกต่อยสักคำอ้าวหมดอร่อยหยุดไม่ได้น้ำปลาร้าตำนัวแซ่บนัวนัว
ชิมซะหมดเลย มีธุระอะไรก็ให้เขาสั่งเอาไว้
ส่งให้ถึงมือคุณดอกรักเปิดดูในโฉนดนี้ด้วย
คุณไพศรีตบหน้าคุณนายเลยนะป้า
แล้วพอหลังจากนั้นคุณนายก็เรียกหาแต่คุณใบศรีตลอดเลยแก
อีกสักครู่ติดตามชมบ่วงใบบุญ
นี่ถ้าไม่ใช้จริงไม่รับเป็นพรีเซนเตอร์ให้นะคะ พอถึงอายุหนึ่งรู้ดีว่าอะไรเหมาะกับตัวเอง อย่าง Eucerin 3D Serum แล้วก็ Night Cream สูตรใหม่ ใช้แล้วรู้สึกเลยว่าผิวกระชับขึ้น ริ้วรอยแล้วก็จุดด่างดำดูลดลง เห็นผลใน 2 สัปดาห์ค่ะ
EV Station Plus Plus อะไร Plus ความสบาย Plus ความสะดวก Plus จุดหมายใหม่ๆ Plus อากาศดีๆ ชาร์จความมั่นใจไปได้ทุกที่ EV Station Plus
ดีน่าประโยชน์ดีๆ มีให้ทุกสูตร
กลับมาครับผู้ชมครับลุยชนข่าวกันต่อนะครับย้ำนะครับว่าติดตามพวกเราได้ที่นี่ช่อง 8 กดเลข 27 นะครับกดเลข 27 แล้วฝากกดถูกใจ Facebook ลุยชนข่าวให้ด้วยเพิ่งเปิดตัว Facebook วันนี้
ค่ะ
ยังมาแค่หลักร้อยหลักพัน
<chuckles>
เพิ่มเติมได้นะครับว่างๆนะฮะแล้วก็ฝากติดตามกันด้วยมันมีเรื่องหนึ่งที่เอาจริงคือตั้งแต่ยังไม่ได้มาจัดรายการเนี่ยนั่งคาใจเรื่องนี้มากว่าเอ๊ะมันเกิดอะไรแล้วก็สงสารคนเจ็บปรากฏว่าเรื่องของคุณตินาสุพนาถใช่ไหม
มากันอีกเยอะๆ อืม ค่ะ
น้องเนี่ยเป็นนักแสดงก็คือเป็นสาวหล่อเลยแหละคุณผู้ชมครับน้องสุพนาถคือที่ไปที่มาเอางี้เปิดวงจรปิดก่อนแล้วกันเป็นภาพเหตุการณ์ก็คือรถชน
เป็นสาวหล่อ